มาร่วมมือกัน
ครับ
ที่จะช่วยสร้างสรรค์กิจกรรมให้เกิดขึ้นและ ทุกๆกิจกรรมนั้นเราจะพยายามให้เป็นกิจกรรมที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่สังคมด้วย
คุณกิตกมลนี่เป็นนักดนตรีแล้วก็แต่งเพลงด้วยหรือเปล่าครับ
ครับ ไม่ได้แต่งเพลงครับเป็นนักดนตรี
เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็ไปด้วยกันได้เลยนะครับจะต้องช่วยกันและกัน
<laughs> แต่จริงๆก็คือรุ่นรุ่นพี่ๆเนี่ยนะครับอย่างพี่จิตรนาถก็ดีพี่จิรพันธ์ก็ดีเนี่ย
อ่า ครับ ครับ
รวมถึงพี่ขวัญชัยประภัสพงษ์เนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องถือว่าเป็นไอดอลเลยของพวกเรารุ่นหลังๆ <laughs> ก็คือว่าเราเห็นแล้วแบบเออรุ่นพี่เขาเก่งนะเอ้เขาทำได้อย่างไรนะครับ
ฮะ ครับ
เราก็พยายามที่จะมาฝึกฝนตัวเองบ้าง
ครับ
คืออัสสัมชัญเนี่ยนะครับ ที่หอประชุมของเราเนี่ยเราจะมีปูนปั้นเราจะมีคำที่เขียนไว้ใต้ปูนปั้นนั้นเราจะเห็นบ่อยมากทุกครั้งที่เราเข้าห้องประชุม
อืม อืม อืม
คือเริ่มต้นว่าจงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นตัวจุดประกายว่าคือเราจะต้องหาความรู้ตลอดเวลาอะไรที่เราสนใจเราก็จะหาความรู้ในเรื่องนั้นนะครับอย่างผมเลยจะหลากหลายสักนิดนึง
ครับ
<laughs> อย่างเรื่องเรียนธรรมดาเราก็เรียน มาทางรัฐศาสตร์จุฬาจบมาแล้วก็มาเข้ารับราชการตามที่แบบคนรุ่นนั้นจะนิยม
ครับ อืม
นะครับอีกส่วนที่เราชอบคือเรื่องดนตรีเราก็หาความรู้
ครับ
เพราะสมัยนั้นก็ไม่มีที่เรียนอะไรหลากหลายอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนการเป็นนัก ประชาสัมพันธ์เป็นดีเจก็ดีก็เหมือนกันครับก็เป็นการที่จะหาความรู้ว่าเอ๊ะเขาทำกันอย่างไรอย่างไรก็ฝึกฝนกัน
ครับ ครับ
ครับ
โอ้ผมสามท่านที่เราเราเชิญมาวันนี้นะครับแต่ท่านนี้ประยุกต์นะครับสามารถที่จะใช้ชีวิตที่แตกต่างจากที่เรียนมานะครับเป็นเพราะว่าเราสามารถจะมีทักษะในการปรับใช้ในการดำเนินชีวิตได้นะครับคุณจิตนาถครับคิดว่าเป็นอย่างนั้น
ครับ
ครับ
นะครับ
เดี๋ยวผมผมขอมีเอ่อแทรกอีกนิดได้ไหมครับ
ครับ ครับ
คือมันมีเอ่อเมื่อกี้นี้เอ่อที่ที่จงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้อะ
ครับ
เหมือนคำขวัญ
อันนี้คือ Brother Hilaire นะเป็นเป็นฝรั่งนะครับ
อ๋อ อืม
เป็นนักบวช
อืม
โรงเรียนเนี้ยเกิดมาจากเอ่อเอ่อนักบวชนะผู้รับใช้พระผู้เป็นเจ้านะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ก็จะมีสมัยก่อนก็จะมีอย่าง Brother หลุยส์ท่านคงพูดไปแล้วนะ
คำสอนครับ
อันเนี้ยจงตื่นเถิดเปิดตาหาความรู้แล้วก็มีอันคนดีที่ไทยใฝ่ประสงค์
อืม
ผมก็มาทำเป็นเป็นเพลงแล้วอยู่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 ในชุดเนี้ยครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
เสร็จเรียบร้อยแล้ว ครับเอาเอาเอาอันนั้นมาใส่ใส่ทำนองแต่ว่าเป็นเป็นของของ
ครับ ครับ
Brother ฟอยแลเป็นคนแต่งนะครับ
ครับ ครับแต่วันนี้เราจะลองให้ฟังในช่วงนี้อยากจะให้ฟังตัวอย่างนะครับเพลงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี เอ ซี อัสสัมชัญนะครับซึ่งคุณจิตนาถวัชรเสถียรนี่ทั้งประพันธ์ทั้งคำร้องแล้วก็ทำนอง
ครับผม
ใครขับร้องนะครับ
อันนี้เยอะฮะสิบกว่าคนนะมีมีศิษย์เก่าศิษย์เก่าเราก็มีเทอรี่ด้วยครับ
อ๋อเป็นเพลงหมู่เลย อ๋อทีนี้เมตตาก็ศิษย์เก่าด้วยนะครับครับเดี๋ยวสักครู่จะมีเอ่อมีความถ้าพร้อมนะครับเราคงจะไปฟังกันสักนิดหนึ่งนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปี
ฮะ ครับ
เอ ซี อัสสัมชัญแล้วเดี๋ยวมาพูดกันต่อนะครับ ครับให้ได้ฟังกันก็พอสมควรนะครับ จริงๆแล้วเพลงคึกคักมาก ลักษณะเป็นเพลงมาร์ชนะครับ แล้วขับร้องหมู่อย่างเงี้ยนะฮะ
ครับมาร์ชแล้วก็แบบมีมีให้มันเป็นเต้นได้บ้างดิสโก้
อ๋อ อ๋อ
ผสม
ในฐานะที่ชอบเป็นการส่วนตัวชอบร็อกอะไรอย่างนี้ด้วย เอ๊ะมันแตกต่างจากเพลงมาร์ชประจำของโรงเรียนอย่างไร มีคำว่าแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีเสริมเข้ามาเพิ่มเข้ามาเท่านั้นหรือ หรือมันเนื้อหา เนื้อหาเราต้องการจะสื่ออะไรครับ คุณจิตนาถครับ
เอ่อ เนื้อหาสาระเราเราจะสื่อถึงเอ่อเอ่อ
ครับ
เอ่อผู้ที่ เรียนโรงเรียนนี้เนี่ยแล้วก็จบไปแล้ว
เราจะความภาคภูมิใจ
ฮะ
นะครับทั้งการศึกษาการดนตรีมีด้วยนะครับ
ครับ ครับ
พัฒนาการศึกษาการดนตรีซาบซึ้งในคุณความดี
ครับ ครับ
แล้วก็
สร้างคนให้มีคุณภาพ
สร้างสังคมให้ก้าวไกล
ฮะแล้วก็สร้างคนที่มีคุณภาพเนี่ย
อืมใช่ครับ อันนี้รวมอยู่ในค่อนข้างจะยาวนะครับเพลงหนึ่งเพลงนี้น่าจะ
ไม่ไม่ยาวนะครับ
ไม่ยาวเลยฮะ
ไม่ยาวครับเพลงประมาณสามนาทีกว่า
ครับ แต่เนื้อ สามนาทีใช่ไหมครับโอ้โหเริ่มต้นกันด้วยตัวสะกด A S S U M
P T I O N
P T I O N
ครับ
นะครับ ถ้าเป็นเพลงและขับร้องกันได้อย่างอย่างคุ้นเคยเนี่ยผมเชื่อว่า โอ้เป็นเพลงที่ใครได้ฟังแล้วก็อยากจะเข้าไปเรียนด้วยเหมือนกันนะครับมีความภูมิใจมีความเป็นเอกลักษณ์นะครับในโอกาสหนึ่งร้อยที่
จะเข้าไม่ง่าย
ไม่ง่ายนะ ต้องใช้ความสามารถกันหน่อยนะครับครับเอาละครับนี่ก็คือตัวอย่างที่ให้ได้รับฟังกันนะครับเดี๋ยวในช่วงต่อไปเราจะได้โฟนอินถ้ามีความพร้อมเนี่ยนะครับจะได้ไปพูดคุยกับอัสสัมชนิกท่านหนึ่งนะครับคุณบิลลี่โอแกนซึ่งก็คุ้นเคยเป็นหลานของคุณจิตนาถวัชรเสถียรด้วยนะครับเราจะได้พูดคุยกันในเพลงที่เขาขับร้องไว้อีกเพลงหนึ่ง เอ ซี ที่รักก็ผลงานคุณจิตนาถคุณจิตนาถเหมือนกันนะครับแล้วก็เราคงต้องไปคุยกับคุณกิตกมลในฐานะที่รับผิดชอบนะครับในเรื่องการแสดงแสงสีเสียงนะครับว่ามีการเตรียมการอย่างไรและมีอะไรที่น่าสนใจมีความยิ่งใหญ่แค่ไหนครับพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ
เบนซ์ทองหล่อปรับโฉมใหม่ สะดวกสบายกว่าเดิม ถ้าท่านผ่านมาแวะจิบชาหรือดื่มกาแฟก่อนสิครับ ชมรถรุ่นใหม่ หรือทดลองขับ เชิญเลยนะครับ ท่านจะซ่อมรถ เชิญที่ชั้นล่าง ถ้าจะแก้วงสวิง เชิญกับไวดิ้งกอล์ฟ อยู่ชั้นบน ระหว่างรอรับรถ เชิญสปาเล็บ และนวดเท้า
ที่ชั้นสองค่ะ
ยังมีที่ว่างอีกเยอะสนใจโทรมาเลยนะครับ ผมอยู่ทั้งวันแล้วครับ
สวนศิลป์ดินเผา ที่นี่คือสถานที่ที่คุณนิรันดร์พรปิติไพศาลใช้สรรสร้างงานศิลป์เครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้มาอย่างยาวนาน และที่นี่ยังกลายเป็นสถานที่อบรมการฝึกปั้นดินเผาสำหรับชาวบ้านที่สนใจ โดยมีคุณนิรันดร์เป็นผู้ถ่ายทอดประสบการณ์และความรู้งานปั้นดินเผาอีกด้วย
เครื่องปั้นดินเผาเนี่ย สามารถทำประโยชน์ได้หลายอย่าง เช่น ทำหม้อทำภาชนะเป็นงานที่ใช้สำหรับครัวเรือนเนี่ยนะหรือว่าส่งต่างประเทศนี่ก็เป็นงานศิลปะ เป็นงานถ้วยชามจานนี่ได้หมด เป็นงานฝีมืออีกอย่างหนึ่งของคนไทยเรา เด็กนี่ลุงก็พยายามสอนตั้งแต่ประถมมหาวิทยาลัยนี่ก็สอนตั้งแต่ผิวดิน เคลือบ จนถึงสร้างเตาเผา ก็ภูมิใจที่เด็กมันจบไปก็ไปตั้งโรงงานเอง เด็กที่เก่งมากเดี๋ยวนี้คนคนที่เรียนจากลุงไป เก่งกว่าลุงอีก
ไม่เพียงแต่การเปิดโอกาสให้เด็กๆหรือผู้ที่สนใจการปั้นดินเผามาฝึกอบรมกันที่โรงปั้นแห่งนี้เท่านั้น คุณนิรันดร์ยังจะเสียสละเวลาของตน ขับรถตระเวนไปในพื้นที่ต่างๆในเขตภาคเหนือ เพื่อไปถ่ายทอดความรู้ด้านการปั้นดินเผาให้กับชุมชนต่างๆมาแล้วกว่า หนึ่งร้อย แห่ง ดังปณิธานที่คุณนิรันดร์ตั้งไว้ว่าจะทดแทนคุณแผ่นดินให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้
สอนชาวบ้านนี่ ส่วนมากจะไปทำตามชนบท ตามหมู่บ้านที่เขาเคยทำเครื่องปั้นดินเผามาก่อน ที่ลุงไปสอนมาเนี่ยนะ ก็มีความสำเร็จเรื่องเรื่องการทำเครื่องปั้นดินเผา ภูมิใจมาก ได้สามารถถ่ายทอดเอาที่สิ่งที่มันอยู่ใกล้ๆตัวบรรพบุรุษเนาะ ที่ให้เราไว้อะ นึกถึงแผ่นดินไทย แล้วก็แทนคุณแผ่นดินที่เราอยู่ในแผ่นดินนี้เนาะแผ่นดินของพระเจ้าอยู่หัวของเรา เนี่ยลุงภูมิใจมากเลยอยากจะถ่ายทอดให้คนรุ่นลูกหลานต่อไปข้างหน้าจนกว่าชีวิตจะหาไม่ นะ
ถ้าอยากมีความสุข จงคิดที่จะให้และให้ผู้อื่น เพราะจิตคิดจะให้ ย่อมมีความสุข แต่จิตอยากได้ย่อมมีแต่ความทุกข์ อาจารย์เชิด เจริญรำ
ปลูกความรู้ ปลูกความดี ปลูกใจรักสิ่งแวดล้อม ทรู ปลูกปัญญา
ครับกลับมาช่วงสุดท้ายของรายการหนี้แผ่นดินวันนี้นะครับ เสนอ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี ร่วมรำลึก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปีโรงเรียนอัสสัมชัญเป็นตอนที่สองว่าด้วยเรื่องของภาคบันเทิงที่